ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมาสองชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเสื้อเจอร์ซี่ทั้งหมด สี่ อันนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า PUMA นะครับ ก็ดูตามชื่อคลิปไปเลยนะ ซึ่งวิธีการรับนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ การเตะฟุตบอลให้เข้าโกลหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะได้เสื้อหนึ่งตัวมานะ แล้วก็เตะฟุตบอลเข้าประตูอีก สาม ครั้ง แล้วก็จะได้ของฟรีชิ้นที่สองนะครับ ต่อมาของฟรีชิ้นที่สามนะครับ ก็คือให้เราชนะไอตัวการแข่งฟุตบอลนะครับหนึ่งครั้งนะ ส่วนของฟรีชิ้นสุดท้ายก็คือให้เราชนะการแข่งขันฟุตบอลให้ได้สามครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการทำของฟรีทั้งสี่ชิ้นเนี่ยมันทำไงนะ ก็วิธีการเล่นเกมฟุตบอลนะครับ ให้ทุกคนมาตรงจุดที่ว่ามันเป็นจุดคล้ายๆกับยาน ยู เอฟ โอ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นที่เด้งดึงแล้วกัน คือให้เราเด้งมาตรงลูกกลมๆฟุตบอลตรงนี้นะครับ แล้วเราเข้ามาด้านในนะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรารอเวลาสักพักนะ โอเคนะครับ เมื่อ cutscene ประตูมันปิดแล้วเนี่ย ตัวเราก็จะถูกวาร์ปไปในการแข่งนะครับ นี่นะ ก็เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราทำการรอผู้เล่นนะครับ ถ้าใครมีเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ก็สามารถมาเล่นได้ตามสบายเลยนะครับ แบบไม่ต้องกลัวใครแย่งนะ ซึ่งเซิร์ฟ V มันฟรีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนสามารถสร้างมาเล่นเองได้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเกมเริ่มแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราทำการเตะฟุตบอลโดยการเดินไปชนฟุตบอลให้เข้าโกลเลยนะครับ โอเคนะ ก็ให้ทำตามผมไปเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของฟรีชิ้นหนึ่งมาแล้วนะ ต่อมานะครับ ให้เราเตะฟุตบอลเข้าโกลให้ได้อีกสองรอบนะครับ ให้ครบสามนะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของฟรีที่เป็นเสื้อเจอร์ซี่ชิ้นที่สองแล้วนะ ต่อมานะครับ เราชนะเกมอีกหนึ่งรอบเราก็จะได้ของฟรีชิ้นที่สามมานะครับนะ ก็ต่อมาของฟรีชิ้นที่สี่ของฟรีชิ้นสุดท้ายก็คือให้เราชนะแบบนี้ให้ได้อีกสองรอบให้ครบสามนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ชนะตัวเกมมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ได้ของฟรีมาหมดแล้วนะครับ วิธีการรับของฟรีทั้งสี่ชิ้นก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ ง่ายมากๆเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กูซิงกิงด้วยสำนี้ลาเป็นเพียงเท่านี้แหละครับ สุดครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ